เขาอาบน้ำแล้วดมมะกรูด <laughs> มะกรูดบอกว่าเสื้อเมื่อคืนยังไม่เปลี่ยนก็เขาใส่นอนไงมะกรูด <laughs> มะกรูดจะบอกว่าเจ๊เจ๊เจ๊หยาดเสื้อเจ้าบ่เปลี่ยนได้ไงมะกรูดจับได้แล้วก็ใส่นอนเนาะ <laughs> อายมะกรูดไม่ละหยาดมะกรูดบอกว่าสุดนี่เมื่อวานเนี่ยไปหอดบ้านมีมากก็เออก็อยากใส่นอนอย่าอย่าลืมเปลี่ยน <laughs> อายมะกรูดไหมคะเนี่ยนะคะบ้านญาติพี่น้องติดกันนะคะมีรั้วเดินข้ามไปข้ามมานะคะเพื่อนๆมะกรูด มะกรูดบอกเจ๊หยาดเจ๊หยาดเมื่อคืนเจ้านะใส่สุดเดิม <laughs> มะกรูดทำให้หยาดขายหน้านะคะ <laughs> หมาน่ารักค่ะปกติหมาดุนะอย่าผีผามเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ หลังอานนะจ๊ะ แต่ของหยาดอยู่กับเจ้าของไงหมาก็เลยไม่ดุหยาดนะคะนะคะ เล่นละออกกำลังกาย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ดูนะสวนครัว อันนี้ต้นหมากพริกนะคะหมากพริก ค่ะพริกแล้วก็น้อยโหน่งนะต้นน้อยโหน่งด้วย แล้วก็ต้นตะริงปิงแล้วก็หมากนาว คือพื้นที่จะเป็นปูนหมดแล้วค่ะไม่มีสำหรับสวนครัวแล้วมีเท่านี้ค่ะอันนี้ก็บ้านญาติพี่น้องกันนะคะ พี่น้องกันเปิดรั้วหากันได้นะคะ เปิดรั้วหากันได้เนาะ อนาคตนะคะ ขอเชิญชวนมาเที่ยวนะคะวังวังม่วงนะบ้านมีสุขค่ะ จะเป็นสวนอาหารแล้วก็มีต้นตะเคียน พันกว่าปีแล้วก็มีน้ำผุดกลางบ้านหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะนี่ค่ะขออนุญาตเรียกคฤหาสน์แล้วกันไม่ใช่บ้านแล้วค่ะใหญ่มาก เดินออกกำลังกายนี่ใหญ่มากค่ะเห็นไหมคะ พี่ก็เดินออกกำลังกาย หมาก็เนี่ยหมาเยอะค่ะ อย่ามาเลย เดี๋ยวศพจะไม่สวยนะถ้าเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตเหมือนเด็กวัดอย่างหยาดเพชรเต่างอยนะคะนู่น ค่ะสวัสดีค่ะ